ฟักไข่ฟักไข่กัน
เฮ้ยกรรไกรหักโอ้ย อันนี้เป็นมังกรตีไข่แล้วกลายเป็นไข่เจียวหรอกรู้ป่ะ Happy birthday to you
ทูยู ฮัลโหลฮัลโหล อะ
อุ้ยเขาร้องแล้วอะ
เห็นไหม
เราจะอุ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ม่วงเหมือนจะม่วงนะ
สีอะไร เฮ้ยไง
มังกรแล้วนางมีปีกเป็นมังกรเห็นไหม้
โอ มี
หนึ่งสองเฮ้ย
ต้องมีพัด ดัง
พัดอะไรเนี่ย
พัดมิกกี้หรือเปล่าอันนี้มันจะดีมากเลยมันทำแบบนี้ก็ได้
เฌอแตม แม่มีของเซอร์ไพรส์เฌอแตมนะคะเพิ่งสอบเสร็จปิดเทอมเลื่อนชั้นนะมีของขวัญให้ปิดเทอมนะทาดาโทรศัพท์แม่ อ้าวไม่ใช่
ชอบจังเลย
โอ้โห
สีหน้าชอบนี่เฉยเมยจังอะลูกฮะ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบเนี่ยเฌอแตมเป็นอย่างนี้เลยเวลาชอบอ่ะ <laughs> จริงๆนี่นะคะ
คืออะไรคะ
Hatchimals นะอันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะรุ่นใหม่มากจากอเมริกานะอันนี้เป็นมังกรและไม่ใช่มังกรธรรมดาค่ะเป็นมังกร glitter คือขนจะเป็นวิงวิงนะ
ไง
มังกรแล้วนางมีปีกเป็นมังกรเห็นไหม้
โอ มี
อันนี้ให้แม่
เอาไปเอานก อ่ะฮะ อันไหนให้แม่
อัน
เอาตัวเก่าให้แม่ขึ้นมาทันทีน้องหวานเย็นนี่กลายเป็นของแม่แล้วนะคะ
หวานจริง
นี่อันนี้ทาง Leo Toy นะคะส่งมาให้ Leo Toy ให้มาวันที่เราไปร้าน Leo Toy กันฝากมาให้เฌอแตมแหละ
อันนี้ของเฌอแตมได้ไหม
ได้อันนี้นะเขาก็บอกมันก็มีลุ้นนะคะเป็นนกก็ได้นะหรือจะเป็นมังกร
เฌอแตมอยากได้ตัวไหนคะลูก
ตัวนี้แหละ
มังกรเหรออยากได้สีอะไรเรามีสีฟ้ากับสีม่วงสีส้วง
ไม่ใช่
<laughs> สีอะไรก็ได้
งั้นเราก็สีนี้
สีฟ้าใช่ไหม
ฟักไข่ฟักไข่กัน
ฟักไข่ฟักไข่กัน
เขาบอกว่ามันจะมีเสียงใหม่เกมใหม่คือเล่นอะไรใหม่ๆได้มากขึ้นนะคะจากอันเดิม
มัน Happy birthday หลิงแต่ เราไม่เคยเห็นเขา
เฮ้ยกรรไกรหักโอ้ย
โอ้มังกรนี่เป็นอมตะแน่เลยอ่ะทำอะไรไม่ได้อ่ะ
แค่ตัดสกอตเทปเองอะ
เฮ้ย กล่องก็เหนียว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
กล่องเก่าแม่ยังเก็บอยู่เลยนะแม่ชอบ เอาใช้เป็นหมวกได้ เฮ้ย จ้าเอ๋
ค่ะมันเป็นวิงวิง
ฮะไข่มันก็มีวิง
อุ้ยไข่วิงอ่ะวิงมากลองจับมันแบบ วิ่งแบบอยากมาเลยเราลองจับแบบนี้มันจะรู้ว่าไข่คือไหน
อุ้ยเขาร้องแล้วอะเมื่อกี้ตามีไฟแล้วอะนี่คือไข่เก่านะคะไข่เก่าจะไม่มีวิงเห็นไหมไข่ใหม่มี glitter
นี่คือไข่ที่กำลังจะฟักนะครับ
อุ้ย
ไข่มังกรเป็นอย่างนี้
เห็นตาพี่เห็นตาไหมทีนี้เราก็ต้องฟักแล้วค่ะลูกกอดไปครึ่งชั่วโมงได้นะแม่ว่า20 นาทีนะล้างไปล้างไป
โอเค อยากล้างให้
วิธีการฟักไข่ใช่ไหมเราก็ต้องให้ความอบอุ่น เอาใส่ในพุงไหม ลูกเฌอแตม อุ้ยตีไข่ ตีไข่แล้วกลายเป็นไข่เจียวหรอก
เมื่อกี้ตั้งได้ดังกักกักกัก
เขาเคาะแล้วเหรอลูกเขาเริ่มแล้วเหรอเฮ้ยเร็วมากเลยอะ Happy birthday to you ทานหมดเลย
นี่ถือ
ช่วงรอไข่ใหม่ ไข่เก่าก็เต้นโชว์
โอ้ยแต่ นี่ไม่เกี่ยวกูรู้เพชรมันจะพยาว ฮัลโหล อะ คนนี้น่าจะชื่อเมจิกก็ได้
เมจิกเหรอคะยังไม่เห็นหน้าตาเลยชื่อเมจิกแล้วเหรอได้ รุ่นใหม่นี้นะคะจากอเมริกาเลยนะถ้าน้องๆอยากได้นะก็ที่ร้าน Leo Toy นะคะเดี๋ยวแม่ให้ไปที่รายละเอียดวิดีโอถ้าอยากได้ต้องรีบหน่อยนะเพราะว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
Leo Toy ก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะไม่ได้ได้มาเยอะเพราะว่ามันเป็นรุ่นพิเศษมาก
อุ้ย
เฮ้ย
มันเจาะแล้ว
อุ้ย
เจาะแล้วอ่ะลูก
ใช่ ทางไหนอะ
ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
อุ้ยนี่
ทางไหน
อุ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
อุ้ย เห็นตาเห็นตา
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ เร็วว่ะครั้งนี้เร็วว่ะ
ตรงนี้ ทางนี้เร็ว แต่ครั้งนี้เป็นพิเศษ
เพราะ
ครั้งนี้เป็นพิเศษไม่ใช่แบบครั้งนี้เป็นไข่พิเศษ
ว่าเจอแต้มกอดไว้ไงมันให้ความอบอุ่นไว้มันก็เลยเพาะเร็วเลย
ใช่ใช่ นี่น้อง เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยอุ้ยเกือบปุ้งตกกระจายเลย
เฮ้ย ตรงนี้
เฮ้ยอุ้ยจะใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวลุ้น
มาแล้ว นกหรือมังกร
ต้องปากเหลืองกับม่วงนะ เฮ้ย
เห็นไหม
เราจะเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ม่วงเหมือนจะม่วงนะ
สีอะไร อุ้ย
เฮ้ยม่วงเราว่าม่วงนะ
ม่วงม่วงโอ้ตื่นเต้นลุ้นน่าดู
เฮ้ยนั่นม่วงม่วง
มาก ม่วงใช่ไหม
ม่วง
ม่วงม่วง
จะแต่หรือจะเป็นนกสีม่วงตัวนี้
ตัวนี้น่ารักนะ
โอ
ได้ได้อยู่ได้เราทุกตัวแหละ
้
เฮ้ย
อันนั้นมันของผู้ชายอันนี้เอาเลยของผู้หญิง
ผู้หญิงทั้งคู่ก็ได้ คนนี้ก็จะยกตัวเก่าให้แม่อย่างเดียวเลยขนม่วงจริงลูกลุ้นแล้วค่ะลุ้นว่าระหว่างสองตัวนี้นะนกหรือมังกรม่วงหลับมาก
ขนม่วง หลับเลย
Wake up wake up
อีละเอก
ไก่เฌอแตมนะจะร้องว่าไงนะไก่เฌอแตม
อีละเอกเอก
อีละเอกเอกไม่เหมือนไก่บ้านอื่นขันเลย
เห่าเห่า
ไม่ใช่ ไก่ขันสิเร็ว
โป้
โป้เลยเหรอเอกเอกเอก Good morning
มาเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตื่น
ตื่นมาเคาะไข่ต่อ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
เบลอเลย
เช็ดชัดเลยปากม่วงเลยอุ้ยน่ารักมังกรเราก็จะมีขนฟ้ากับขนชมพูนี่ค่ะลูกเป็นเพื่อนกันจะมีลูกเป็นมังกรจะเป็นแม่มังกร
ชัดเลย ตัวไหน
ไม่ลูก
อุ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้
ไว้คน
ขนสีฟ้า
ระวังโดนจิกนะลูก
บุ้ง
ตรงอยาก
อยาก
ปาก
เนี่ยค่ะตัวนี้
ใช่น่ารักมากเลย แบบว่ามันจะเป็นแบบที่เรารู้เสียงนี้นะหรือเปล่า ว่ามันคือ Good morning
อ๋อเหรอ
ภาษาอะไรอ่ะ
ว่า
ภาษาฮาจิมอเหรอหรือภาษาจีน
ภาษาฮาจิโม
ทำไมฉันจำรู้ว่า เดา
เพราะว่า
คิดเอง
คิดเอง
โอ้โอเค
เดา
เดาโอเคตรงนี้ตรงนี้
เอา
อุ้ยตรงเดียวเดี๋ยวมันจะมาโผล่ตรงนี้ โอ้ยนู่นนู่นเวอร์กันสิ นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นู่นนู่นนู่น
ตรงนี้มันทิ่มชะตามาตรงนี้มันทิ่ม ไม่ตรงนี้ ว่าตรงนี้อันนี้ ว่ามันขามาโอ้ยอย่าเอาดีตรงนี้
เดี๋ยวจะดึงหัวแม่ดึงก้นหนึ่งสองเฮ้ย น่ารักอ่ะ Welcome น่ารักมากเลยอ่ะหัวเราะด้วยอ่ะชื่ออะไรนะเมจิกเหรอ
ใช่
เขาขนวิงมากเลยอ่ะถ้าเราเป็นมังกร
อ๋อนี่ไงเป็นมังกรมีอะไรมีตะปุ่มตะป่ำ
ไม่
แตมยืมจับตัวแม่จับไข่หนึ่งสองเฮ้ย
ไม่
อุ้ยมันจิก หนึ่งสองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ย จับ หนึ่งสองเฮ้ย
เอาเบง
โอ้
เบงออกมาเลย
สวัสดีค่ะน้องเมจิก
Baby Dragon ของเฌอแตม
อุ้ยปากน่ารักนะปากจะใหญ่ๆกว่านกเห็นไหมปากยาวปากใหญ่กว่า
ทีนี้เราก็ต้องเลี้ยงเขาให้โตใช่ไหม
โอ้ย
เดี๋ยวแม่จะแกะพลาสติกที่ห่อตัวเขาออกก่อนนะ
มาแล้ว
สีเหลืองฟ้าแล้วมีก็วิงวิงเห็นวิงวิงไหม
น่ารักมากกว่าตัวนี้
เอาอีกแล้ว
คุยกันใหญ่เลยเนาะ
เฮ้ย เขาพูดตามแล้วคนไหนพูดตามอ่ะ
คนนี้เหรอ
คนนี้มั้ง
มาคนนี้สิ
เอาเหรอคะ คนไหนพูดเมื่อกี้
คนไหนพูดเมื่อกี้
จะตอบเราไหม
หยุดหยุดหยุดโอเค โอ้ยคนนี้ต่อคนนี้คนนี้หิว
เขาทะเลาะกันหรือเปล่าคนนี้ตาแดงเลยสิ
คนนั้นโกรธเลย
โกรธเลย
ตาแดงไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน
หนาวหนาวไปหน้าทุกคนหน้าสองคนหน้าสองคน
โอ้
มากอดกันเลย โอ้
เอาคนนี้ตาแดงแล้วตาแดงสองคนเลย
ตาสองคน
โกรธกันใหญ่แล้ว
โอ้ยตัวนี้ขาวตัวนี้เขียวตัวนี้แดง
คนนี้งอไงคนนี้มางอแล้วโอโอนะรักนะรักนะ
คุยกันใหญ่
ทะเลาะกันใหญ่แล้วอะ โอ้เล่นนี้ก็สนุกดีเนาะ
ใช่ ตัวนี้
โอ้คนนี้โกรธแล้วกลับมาโกรธแล้วเห็นไหม เอาไม่สน
ไม่สนเหมือนกันเดินหนีเหมือนกันเอาทางใครทางมันเลยครับ Converse All Star
ไม่แล้วล่ะตาแดงนี้จะเดินมาตีหัวแล้วลูกโกรธโกรธคู่มือเขาก็จะมีบอกนะเพราะว่าตาเขาจะเปลี่ยนสีได้คู่มือเขาก็จะบอกว่าตาสีอะไรเป็นอะไรรู้สึกยังไงนะสีชมพูคืออยากให้กอดหรืออะไรแบบนี้นะคะสีม่วงคือหิวเวลาหิวนะเราก็จะจับเขา ก้มไปทานข้าวแบบนี้ แล้วก็มันก็จะมีหลายเลเวลนะเลี้ยงไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มพูดตามเราได้นี่เป็นเลเวลแรกนะคะก็ยังพูดไม่ได้
พอ morning พอเช้าแล้วตัวนี้ก็จะพูดได้ค่ะ
ตื่น ตบมือก็เต้นตามอะไรอย่างนี้นะเราก็เลี้ยงได้เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมก็จะช่วยกันเลี้ยงมังกรน้อยกันนะคะ
เมื่อกี้ที่เรากดตรงนี้มันร้องเพลงเลย
เสียพุงปะ
ใช่ไหม
Happy birthday Happy birthday แปลว่าอะไรรู้ไหม เขาร้อง Happy Birthday แปลว่าเขาเลื่อนเลเวลค่ะนี่เขาโตขึ้น step หนึ่งแล้วก็อย่าลืมนะคะน้องๆถ้าอยากได้ก็ที่ร้าน Leo Toy นะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อเยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ